สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกของวัสดุอัจฉริยะกันว่ามันจะปฏิวัติวงการก่อสร้างได้ยังไงบ้าง พร้อมกันหรือยัง หากพร้อมกันแล้วไปกันเลย วัสดุอัจฉริยะมันคืออะไรกันนะ ลองนึกถึงวัสดุที่ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างน่าทึ่งสิ อย่างเช่น กระจกที่สามารถเปลี่ยนสีได้ คอนกรีตที่ซ่อมแซมตัวเองได้ หรือวัสดุควบคุมอุณหภูมิต่างๆ ฟังดูล้ำยุคใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมเราต้องสนใจวัสดุอัจฉริยะนี่ล่ะ ก็เพราะมันไม่ใช่แค่ความเท่อย่างเดียวนะสิ แต่มันยังมีผลประโยชน์อีกมากมายเลยทีเดียว โดยอย่างแรกมันจะช่วยประหยัดพลังงานและลดค่าใช้จ่าย ลองนึกถึงหน้าต่างที่ปรับสีเข้มอ่อนได้ เพื่อควบคุมแสงทำให้บ้านเย็นสบายดูสิ อย่างที่ 2 เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัย ซึ่งคอนกรีตที่ซ่อมแซมตัวเองได้จะช่วยแก้ปัญหารอยแตกร้าว ลดภาระในการบำรุงรักษาอีกด้วย และอย่างที่ 3 มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีความยั่งยืน วัสดุเหล่านี้มักจะใช้ทรัพยากรที่น้อยกว่าและใช้งานได้นานกว่าทำให้เกิดประโยชน์ต่อโลกในอนาคต มาดูตัวอย่างในโลกเสมือนจริงกันบ้าง ลองนึกภาพงานอาคารสำนักงานที่มีกระจกไดนามิกที่ปรับสีอัตโนมัติเพื่อการจัดการแสงและความร้อน หรือสะพานที่กำลังสร้างด้วยคอนกรีตที่ซ่อมแซมตัวเองได้ ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดความจำเป็นในการซ่อมแซม แล้วบ้านที่ใช้วัสดุควบคุมอุณหภูมิเพื่อรักษาอุณหภูมิที่ให้สบายตลอดทั้งปีล่ะ น่าประทับใจใช่ไหม เมื่อมองไปยังอนาคตศักยภาพของวัสดุอัจฉริยะนั้นมหาศาลเลยล่ะ เรากำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงวงการการก่อสร้างและอื่นๆอีกมากมาย ตั้งแต่งานอาคารที่ทนทานกว่าไปจนถึงเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ความเป็นไปได้นั้นจะไม่มีสิ้นสุด ได้ความรู้จากวัสดุอัจฉริยะกันไปบ้างแล้ว วัสดุอัจฉริยะไม่ใช่แค่เทรนด์แต่มันคือการปูทางสู่อนาคตที่ยั่งยืน และแน่นอนในอนาคตเราต้องจับตาดูนวัตกรรมเหล่านี้ให้ดี พวกมันจะมาเปลี่ยนโลกของเราอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม คลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามกันต่อไป